หน้ามันเป็นลัดดอกที่ว่าการได้อยู่บ่ครับมึง
แม่นไปเลยครับ
ขอบคุณครับ ครับ แล้วก็ค่อยๆขี่ไปเพราะว่าทางเป็นดินทรายเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ผมอยู่ บ้านโชคชัย ตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิงอยู่ใกล้ๆเมืองเด้อพี่น้องห่างจาก ไอ้เมืองเขมราฐนี่ละ บ่ถึงสามกิโลดอกแต่ว่าเส้นทางสุดสิคลาสสิกครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิง พาพี่น้องลงไปเบิงเอ้ย บรรยากาศสุดแสนสิคลาสสิก มันสิไปลัดออกอยู่หลังที่ว่าการอำเภอเขมราฐพอดี บรรยากาศดีครับผม อันนี้คือข้างๆวัดบ้านโศกไส้ นี่ นี่นะครับ พี่น้องเฮาเพิ่นก็กระจายเฮียนออกมายุงสิละน้ำไห้น้ำหน้าน้ำทงน้ำทาปลายาง
ให้หลาย
ไม้ไผ่ต่างไผ่งามงาม
เขาหลับเขาเขา
โอ้ยมีเนาะเฮียนอยู่นี่เฮียนเป็นเฮียนเป็นซ่านพุ่นอ่ะเป็นหมู่บ้านน้อยๆย่อมๆพุ่นเด้อ มันกำลังตัดใหม่ กำลังตัดใหม่เลย
ตัดไปตัด
ฝังสองเสาฝังเสา
ล้อมรั้ว
พี่น้องข้างล่างเป็นไฮหน้า
เขาปวดหัวบ้าน
โอ้โหขึ้นว่าสูงปานนี้ดอก นะพี่น้อง เส้นทางดินแดง หน้ามันเป็นลัดดอกที่ว่าการได้อยู่บ่ครับมึง
แม่นไปเลยครับ
ขอบคุณครับ จะลัดไปได้อยู่แล้ว พูด เดินต่อกันนี่ละทั้งหลังลูกทั้งหลังบ้านลุงแผนก็เป็นน้ำโขงเออ เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตแล้วบ้านมันสิไปได้บ่บานนี่ เออ ขี่ทั้งทางคอนกรีตรถบ่
แม่นตัว
โอ้โหคือลงทางดินทรายเอาไปทั้งคอนกรีตรถ โอ้ยเบิดความคลาสสิกเลยผมเคยมาตอนนั้น ก็เรากำลังเฮ็ดคอนกรีตเลยผมเคยมาตอนนั้นมันเป็นทางดินทรายนะครับ นี่แหละบางทีมันเป็นทางดินทรายจังซี่ละมาตอนนั้น โอ้ตอนนั้นมันเป็นทางดินทรายทางลูกรัง มาอีกเทื่อหนึ่งบาทเนี่ย
ไปดอก เบิดแล้ว
เฮ็ดคอนกรีตสุดดีบ่โอ้สุดนี่ก็ยังไข่เด้ ตอนตอนผมมาตอนนั้นมันเป็นทางดินทรายแบบนี้แล้วโน่นๆขึ้นโน่น
มันเป็นยอมด้วย
เขาเจ้าก็สิค่อยเฮ็ดมาจั่งซี้ล่ะปีนี้ได้ฮอดนี่แม่นบ่ล่ะปีหน้าก็ขยับขึ้นไปอีก
โอ้
แต่ว่าตอนนี้เฮาสิลงได้บ่แค่นั้นล่ะโอ
ยที่ข้างไหน ไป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 ้ไปไปไป
ย เบิ่งเด้อพุ่นน่ะอุ้ยสูงขนาดเลยพี่น้อง
เอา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 
สุดคอนกรีตแล้ว ไปขึ้นโน่นพี่น้อง
ไปไปไปถ่ายใหม่
คอนกรีตสุดดี บ่
หอดพุ่นแล้วคนว่าน้อยบ่เห็นนี่ว่า
คอนกรีตสุดดีละ มาใหม่บ่โอ้ย ดูนะ ปีนี้ฮอดนี่ปีหน้าปีฮื้อเพิ่นก็สิเฮ็ดขึ้นมาพี่แล้วพี่น้อง เบิ่งนะขึ้นมาทางโน้นพี่ก็ยังมีเฮือนคนมาอยู่เด้ เออก็ยังมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านใส่เซย นะ นี่ก็ยังมันก็ยังเป็นพื้นที่ของบ้านบ้านโชคชัย เห็นไหม หลายหลังเติบด้วยล่ะทั้งโน่นนี่เนาะ นี่หลายหลังเติบไปด้วยพี่น้อง
สีสันขนาดได้บาทเลย
<laughs> ทว่าทางนี่ติ สีสันขนาดเลย
ขนาดอยู่ไกลอำเภอเลย
แม่นดีแล้วต่อหน้ากับแม่นล่ะ
เออ
บ่ได้ว่าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเด้บ่ได้ว่าอยู่ห่างไกลความเจริญเด้ อยู่ติดกับอำเภอเลยแหละ
เออ เป็นแค่นี้ได้ยังไงนี่
นี่แหละ ตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลเฮาครับผม อยู่ใกล้ๆอำเภอนี่ล่ะบรรยากาศก็คลาสสิกได้คือกัน โอ้ยลงข่อยวะเนี่ย จังหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดมาแล้วนี่กำลังไล่มาฮอดหันแล้ว เอ้ย เอ้อ อึบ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  แต่ว่ามันก็มีไฟอยู่เด้อพี่น้องยามกลางคืนแต่ว่าถ้าแม่นให้มากลางคืนผู้เดียวก็บ่ค่อยจะกล้ามาเด้เนาะมันเป็นตาย้านอยู่เด้
มันมีไฟทางเลย
มันเปลี่ยวอยู่เด้ มันถือว่าเปลี่ยวเด้อพี่น้อง
ไฟทางบ่มี
แต่ว่าพี่น้องเฮา ที่เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นก็เที่ยวเส้นนี้เด้เพิ่นบ่ออกไปถนนใหญ่เด้
สิ้นแล้ว
เพิ่นก็ไปนี่แหละเข้าไปตลาดไปอำเภอไปเล็กน้อยไปโรงโรงเรียนก็มานี่เบิดนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอยู่กับนี่เขาเจ้าก็สิชินนั่นแหละ
พาท่านนี่ก็ต้องงานจนแก่คนนั้น
แม่น นี่
มันหลายอย่างไป
แยกนั่นกันสิไปหมองศาลาถมขี้ดินดิผมว่าอุ้ยถนนอิหยังคืองามแท้น่ะนะแยกนี่นะที่ผมว่าอุ้ยคือเป็นเอาไปแท้นะ อันนี้ก็ ขึ้นไปนี่ก็เป็น ที่ว่าการอำเภอ นะครับพี่น้องเฮาก็เที่ยวมาจังซี่แล้วไปตะลงตลาดนะครับลูกครับเต้า คือของตลาด ครับ แล้วก็ค่อยๆขี่ไปเพราะว่าทางเป็นดินทรายเนาะ หาสแลกลงหันก็บ่คุ้ม เข้าแตก <laughs> ก่อนเราสิเลี้ยวขึ้นไปทาง ที่ว่าการอำเภอหลังที่ว่าการอำเภอเขาไปเบิ่งเส้นนี้ก่อนพี่น้องว่ามันไปสอดออกไสไปเดี๋ยวเราจะง้อมาครับถ้ามันบ่มีทางไปทางพุ่นเขาจะง้อกลับมา ถ้าหานมีทางไปเขาก็ขึ้นทางพุ่นเลย มันฮ้อนยามเห็ดมันก็สิมีเห็ดอยู่มั้งผมว่าเนาะ ก็หมู่นี่ เจ้าก็สิมาเก็บเห็ดอยู่บ่อยู่ใกล้ๆนี่ อืม มันไปสอดออกไส อ่ะ สอดออกเนินกองขี้ดินนี่หยังนี่ โอ้
เอา กรมทางหลวงบ่
แม่นพวกไอ้เสาเสาอีหยังของกรมทางหลวงเบิดแหล้ว โอ้มาสอดออกนี่คือกัน ออกถนนใหญ่คือกัน
มากินน้ำปลาที่ได้เลย
โอ้ นี่ครับเขาก็ทะลุออกถนนใหญ่นี่ล่ะ ที่ว่าการอำเภอเขมราฐหมวด ทางหลวงเขมราฐ เนี่ย นี่ทางเขาลงมาบางหัน
โขงเจียม สองร้อยกว่ากิโลเอ้ยร้อยยี่สิบกว่ากิโล
โอ้ไปเขมราฐเนี่ย
อืม
เขมราฐจักโลนั่น
ประมาณสองกิโล
<laughs> ต่อพี่น้อง ตอนผมเห็นทางไปหันมันคืองามแท้มันเป็นเอียงเลี้ยวไปเบิ่งจะเข้าหนึ่งจะงอออกมาก่อนเด้อ นะ มันคือจะงามแท้ เออ โอ้เพราะต้นไม้บักใหญ่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ ขึ้นไปหันเป็นเอียงแล้วนะ โอ้หมองเขา
เอาถนนมาถือ
เอาอันเอียงเกาะ อิฐหินปูนทรายเอียงมาถิ่มมาหยังไว้เนาะโอ้เบิ่งครับไม้โอ้มีแต่ไม้งามๆมันซ่อนเด้พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะป๊าดมีแต่ไม้หลวงบ่เนี่ย
มาถิ่มเลย
ตอนซ่อนเนาะ มีแต่ไม้งามๆเด้อครับเด้อ โอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไปเอา <coughs> งอเมืองอเมือ ทางก็ถือว่าคลาสสิกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทางดินแดงทางหินแห่ บรรยากาศมันได้อีหลี โอ้ย
มันบ่ปวดครับ
ฮะ เออมีแต่หินแบบเป็นตะมืนน่ะนะ
มันเป็นเฮ็ดยังหิน
คือว่าถือฝนจักหน่อยนี่เนาะแห่งสิเป็นตะมืนเลยนี่ ริมเหลี่ยมนี่ เออ คนละครับไปพูดกันสิไปบ้านพี่น้องเฮาบรรโศกไส้แต่ว่าเฮาสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ขึ้นไปหลังที่ว่าการอำเภอเขมราฐครับเบิ่งนะ น่าพี่น้อง อ่าว่าทะลุออกแล้ว นี่
มันก็
กับบ้านพัก บ้านพักในอำเภอบ้านพักข้าราชการแต่ว่าฟังทางขวามือเฮานี่เป็นที่ว่าการอำเภอเขมราฐครับผม เออ นี่คือข้างหลังที่ว่าการอำเภอ เฮาก็มาทะลุออกซอยนี่แหละครับ อ่าก็ไปทะลุออกวัดป่าบันเหนือ แล้วก็เข้าบันเหนือเขมราฐ แล้วก็ไปตลาดสด ในอำเภอเขมราฐเลยครับผม บรรยากาศ นี่ยังเลยริมเหลี่ยมน่ะสามล้อ เออวันนี้เพิ่นมีงานนำครับเพราะว่าฟังซ้ายมือเฮานี่เป็นหยังหูอยู่บ่ ปราสาทครับผม <laughs> แม่นครับผม นี่เพิ่นมีงานนำสาธุเด้อ ข้างหลังที่ว่าการข้างๆที่ว่าการก็สิเป็นสถานีตำรวจแต่ว่าข้างหลังที่ว่าการก็สิเป็น ป่าช้าครับผม นี่ครับ เอาสิเลี้ยวขวาไป อันนี้ก็สิเป็นข้างหลังโรงเรียนครับข้างหลังโรงเรียนบ้านเหนือ เอ๊ หลังโรงเรียนบ้านเหนือเขมราฐ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหนือก็สิเป็นโรงพยาบาลเขมราฐครับผม นี่คือโรงเรียนบ้านเหนือแต่ว่าเป็นเส้นข้างหลังครับ หน้าซอยนี่ก็สิเป็นร้านอาหารหลาย ไอ้โฮมสเตย์หลาย รีสอร์ทหลายครับเส้นนี้ โอ้ของน้ำหลายนะครับ โรงหมูกระทะ รีสอร์ทบ้านดิน อยู่ในซอยนี่หลายครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาถึง ดอนปู่ตาแล้ว ดอนปู่ตาอำเภอเขมราฐครับ
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าไปจบคลิปอยู่ในดอนปู่ตานี่แหละพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม อ่าเถอะ